สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝัน Family นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับอ่าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ อ่าเพิ่งกลับมานะครับผมได้ออกกำลังกายนะครับผมโอ้ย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  ลางยาไปไหนนู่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 น <laughs> เพิ่งกลับมานะครับผมนะครับ ออกกำลังกายนะครับ ผมพาแม่หญิงออกกำลังกายนะครับ อ่าไม่ใช่พาเด็กอ้วนออกกำลังกายนะครับผม <laughs> เด็กอ้วนพาแม่หญิงออกกำลังกายนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ <laughs> ดูครับทุกคน โอ้ดู เดี๋ยวกินหญ้าใบอ่อนๆนะครับ เป็นหญ้าเนเปียนะครับ ผม หลังที่จากอ่า เดินออกกำลังกายกลับมานะครับ ก็ได้กินน้ำนะครับ ได้กินน้ำเสร็จนะครับ อ่าไม่ได้อาบน้ำให้นะครับ เพราะว่าอากาศเย็นนะครับผม <laughs> ก็เริ่มอ่า เดินรอบหมู่บ้านนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับพ่อควานก็เดินรอบหมู่บ้านนะครับ เหมือนเช่นเดิมนะครับ หมู่บ้านศาลานะครับ แล้วก็กลับมาบ้านนะครับ ผมนะครับ ก็ยังยังไม่ได้ไปที่อื่นนะครับ ยังยังไม่ได้เดินไป อ่านอกสถานที่ <laughs> อ่ายังระแวงอยู่นะครับ ผมยังระแวงอยู่นะครับ ผมยังยัง อ่ายังยังระแวงแผลเดิมอ่าแผลเดิมนะครับ ก็ยังช่วงนี้ยังยังยัง อ่ายังระแวงอยู่นะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ก็เลยพ่อควานพาน้อง อ่าออกเดินในหมู่บ้านนะครับ รอบหมู่บ้านก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวค่อยไป อ่าที่ศูนย์โคชศึกษานะครับ ผมเนาะ <laughs> เอากินหญ้า อ่ะ เออ ดูท่ายืนกินนะครับ ผมแม่แม่ เอฟ ซี ดูครับผมทุกคนนะครับ ดูครับ <laughs> ดูเด็กอ้วนกิน แม่ อะไรไปกินหญ้าเลย กินหญ้าเลยครับ กินหญ้าเลย กินแบบอร่อยเลยนะครับ ทั้งแม่หญิงทั้ง เด็กอ้วนนะครับผม <laughs> ก็ช่วงเดินนะครับพ่อฟานก็ไม่ได้ถ่ายเนาะนะครับ ไม่ไม่มี อ่าใครถ่ายให้นะครับ เนื่องจากว่าอ่าน้องปายไปทำงานนะครับ ผมพ่อฟานก็ อ่าจะคุมนะครับ เด็กอ้วนก่อนเนาะนะครับ ผม <laughs> จะคุมเด็กอ้วนก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายนะครับก็กลัวว่านะครับ มีรถ รถก็วิ่งเยอะด้วยนะครับ ผมทั้งรถขนดินนะครับ ผม ทั้งสิบล้อทั้งหกล้อเลยนะครับ ผม <coughs> ก็เลยพ่อควานไม่ไม่ไม่กล้าอ่าหยิบกล้องออกมาถ่ายนะครับ ผมเนาะในดูแลเด็กอ้วนนะครับ ดูแลเด็กอ้วนนะครับ ก็ อ่าต้องขอโทษขออภัยกับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ บางท่านแม่แม่ เอฟ ซี ก็อยากเห็นนะครับ ว่าอ่าออกเดินจริงหรือเปล่าเนาะนะครับ ผม <laughs> อ่า <coughs> กินอะไร กินหญ้าอ่อน เอ่อ กินด้วยง่วงด้วยนะครับผมนะ <laughs> เออ <laughs> เดินไปแล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ดูครับทุกคน เดิน <laughs> เออเด็กอ้วนเรา อะไรอยู่ในคอกเหมือนจะไม่สนนะครับผมนะครับเวลาออกเที่ยวเนี่ยโอ้โห เหมือนดีใจนะครับเหมือนดีใจได้ออกสู่โลกกว้างนะครับผม <laughs> สู่โลกกว้างนะครับผมก็จะตื่นเต้นหน่อยนะครับผมก็จะดุกดิกนะครับผมก็จะวิ่ง อ่าวิ่งไปวิ่งมานะครับผม <laughs> อย่าลากแม่หญิงไปมาไปมานะครับผมแม่หญิงก็ <laughs> ก็ก็จะไปด้วยนะครับผม <laughs> ก็ ก็ไม่รู้จักเอามือนะครับผมประคองนะครับให้ให้อยู่ข้างเดียวนะครับผมนะครับ อ่าเพราะว่าแม่หญิงเคยเคยมีลูกก็จริงนะครับผมแต่ว่า อ่าแม่หญิงยังยังไม่เคยประคองนะครับยังไม่เคยออกเดินเป็นรถพ่วงนะครับผมก็อยู่แต่ อ่าอยู่แต่ในคอกนะครับผมก็อยู่แต่ในคอกประมาณนี้แบบนี้เลยนะครับผมนะครับก็ไม่ไม่เคยออกเดินนะครับเป็นรถพ่วงนะครับ อ่าถ้าเขาเคยนะครับหรือเขาเคยเดินนะครับเขาก็จะรู้นะครับผมเขาจะ อ่าประคองนะครับอ่าเอามือมือเขานะงวงครับผมนะงวงเขาก็จะคอยกันนะครับไม่ให้ อ่าเด็กอ้วนนะครับมามาอยู่ฝั่งนี้นะครับผมมามาอยู่ฝั่ง อ่าฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะให้อยู่ขวาตลอดนะครับผม <coughs> ดู <laughs> ดูนะครับผม <laughs> เล่นกินอยู่คนเดียวนะครับดูท่ากินนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ดูเด็กอ้วนยืนท่ากินนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยซนเท่าไหร่นะครับไม่ไม่ค่อยดุกดิกเท่าไหร่นะครับ อ่าแค่ระวังรถอย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับผม แค่ระวังรถอย่างเดียวนะครับผม ก็เดินในหมู่บ้านก่อนนะครับ เพราะว่า อ่าพ่อควานยังยังระแวงอยู่นะครับผมนะครับ ก็ อ่าตอนนี้ก็เดินในหมู่บ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยออกไปนอกสถานที่เนาะนะครับ ผมก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผม อ่าคอยเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับเด็กอ้วนด้วยนะครับ ให้กับน้องปันปันด้วยนะครับ ผมเนาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ อ่าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมเนาะนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับ อ่าครอบครัวน้องปันปันด้วยนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับอ่าพ่อควานก็จะ อ่าพาน้องออกเดินนะครับ อีกนะครับผม สวัสดีครับ